สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมรับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับ มาแบบสั้นๆ มาแบบเนียนๆ มาแบบกระทัดรัด มาแบบเข้าใจความง่ายๆ ครับพี่น้องผม นั่นก็คือแนวทางข้อมูลรัฐบาลไทยของอาจารย์น๊อตตี้ครับพี่น้องผม งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดพิเศษก็ว่าได้พี่น้อง เพราะว่าอาจารย์น๊อตตี้บอกว่าฝากเลขนี้ไว้ในอ้อมกอดหน่อยว่าซั่นพี่น้องผม สำหรับแนวทางตัวเลขชุดพิเศษของอาจารย์น๊อตตี้ชุดนี้นั่นก็คือเลขป้ายทะเบียนรถครับผม ก็เป็นป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะ ป้ายทะเบียนรถป้ายแดงของอาจารย์น๊อตตี้ครับ ซึ่งล่าสุดครับอาจารย์น๊อตตี้ได้ออกรถคันใหม่มาพี่น้องผม นั่นก็คือป้ายแดง ยอยักษ์ 3731 ครับพี่น้องผม ยอยักษ์ 3731 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเลขครับอาจารย์ก็ได้จับคู่ให้เรียบร้อยครับพี่น้องผม มีชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัว ชุดเน้นครับพี่น้องผม มาเบิ่งชุด 2 ตัวกันก่อนครับ อาจารย์จับให้มี 37 33 31 71 ครับพี่น้อง แล้วก็ชุด 3 ตัวครับอยู่แถวล่างพี่น้องผม อาจารย์จับให้มี 737 731 133 ครับพี่น้อง แล้วก็ชุดเน้นครับพี่น้อง เน้นเน้นเด้อพี่น้องเด้อ 731 ครับผม เน้น 731 เอา นี่คือข้อมูลแนวทางป้ายทะเบียนรถป้ายแดงของอาจารย์น๊อตตี้ครับ ชื่นชอบตรงกันพี่น้องผมบันทึกเซฟไว้แล้วก็จวดจาดพี่น้องผม ไผมักตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครับพี่น้อง ส่วนผมนี่มัก 3113 ก็สิได้ตามอาจารย์อยู่ดอกครับในงวดนี้ ฝากไปถึงพี่น้องท่านใดที่เข้ามาครับ บอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีชุดสรุปของอาจารย์น๊อตตี้ครับ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทย ออมสิน เลขธูปของอาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์ส่งข้อมูลมาให้ผมก็สิฟ้าวเอามาให้พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กะลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยเงินทองครับพี่น้องผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ